มาให้ตามแจ้งในบริการคุณลูกค้าพิจารณากันด้วยค่าขนย้ายค่าใช้จ่ายมีตรวจสอบได้เลยปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วเลขไมล์หมื่นหนึ่งพันกว่าโลเลขไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นคุณลูกค้ารถปียี่สิบสามถึงยี่สิบสามปีได้ไมล์ได้เอาไปเลยสี่แสนแปดหมื่นสามพัน
เปิดค่ะ
สี่แสนแปดหมื่นสามพันรับได้เปิดมาคุณลูกค้าเอาไลน์ราคามาแล้ว ซื้อได้เปิดราคาสู้ราคาแข่งขันราคานะคะ เมื่อได้รถใหม่ไปใช้แล้วคุณลูกค้าราคานี้สู้ต่อกดได้นะคะสี่แปดเก้าราคาตอนนี้สู้ได้ตามได้สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าหมื่นหนึ่งพันถึงห้าอยู่แล้วคุณลูกค้าถึงเลขห้าอยู่แล้วกดได้เลยเหยียบห้าแสนอยู่แล้วคุณลูกค้ากดได้สู้ได้ ไปได้อีกราคาไปได้อีกกดได้เลยสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันนับหนึ่งเจ็ดพันไปต่อสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะคุณลูกค้าอีกสมัยหนึ่งกดได้เลยค่ะห้าแสนหนึ่งพันราคาตอนนี้ซื้อได้ตามได้ห้าแสนสามพันราคาเปลี่ยนค่ะห้าแสนสามพันห้าแสนสามพันห้าพันราคาไปต่อห้าแสนห้าพันซื้อต่อกดต่อได้เลยห้าแสนห้าพันห้าแสนเจ็ดพันราคาไปต่อห้าแสนเจ็ดพันห้าแสนเจ็ดพันนับหนึ่งห้าแสนเจ็ดพันเก้าพันราคาเปลี่ยนห้าแสนเก้าพันห้าแสนเก้าพันนับหนึ่งห้าแสนเก้าพันนับสองห้าแสนเก้าบาทคุณลูกค้าไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันนับสองห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันบาทคุณลูกค้าไปห้าพันค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนับสองห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทคุณลูกค้าไปหมายเลข
นับหนึ่ง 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 นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง สามศูนย์ห้าสามห้า
ซื้อต่อกดใหม่ได้นะเก้าพันค่ะห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามพันห้าแสนสองหมื่นสามพันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นห้าพันห้าแสนสองหมื่นห้าพันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าแสนสองหมื่นเก้าพันห้าแสนสองหมื่นเก้าพันนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นเก้าพันนับสองสามหนึ่งไปต่อสามสามยังสู้สามห้าไปต่อแล้วนะซื้อต่อกดใหม่ได้เลยห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง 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 นับสอง นับหนึ่ง
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันไปต่อไหมคะไปต่อกดต่อราคามาได้ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันนับหนึ่งห้าแสนสามหมื่นเก้าพันนับสองห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันนับสองสามพันราคาเปลี่ยนห้าแสนสี่หมื่นสามพันนับหนึ่งห้าแสนสี่หมื่นสามพันนับสองห้าแสนสี่หมื่นสามพันบาทคุณค่าไปหมายเลขห้าพันไปต่อห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันราคาเปลี่ยนห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันนับสองห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทคุณค่าไปหมายเลข
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง สามศูนย์ห้าสามห้า
ต่อกฎหมายค่ะห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเก้าพันราคายังสู้
ออนไลน์
สู้ได้ต่ำได้ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแล้วนะได้มากกว่านี้เหรียญเชิญค่ะห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันนับสองห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันบาทคุณลูกค้าไปหมายเลขสามพันห้าแสนห้าหมื่นสามพันนับหนึ่งห้าแสนห้าหมื่นห้าพันราคาเปลี่ยนสู้ต่อไหมคะสู้ต่อกฎหมายได้เลยห้าแสนห้าหมื่นห้าพันนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันนับสองห้าแสนห้าหมื่นสาม
นับสอง
ขออภัยค่ะห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาทราคานี้ที่คุณลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข
สามศูนย์ห้าสามห้า
ซื้อต่อกฎหมายได้นะห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาท นับ สามขายค่ะ
ค่ะตอนราคาที่ราคาห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาทลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายสามศูนย์ห้าสามห้าสามศูนย์ห้าสามห้าลูกค้าออนไลน์ประมูลได้ไปห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาทขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ